เอาล่ะ เบรก
จักรยาน
พันคูไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผมรอแฮ
นี่ขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ รอ
ฉันเกลียดงานนี้
มันเป็นคำอุทานของอีสานบ้านเฮานี่แหละ เช่นเวลาเฮาเจ็บเฮาก็ฮ้อง เออข่อยเจ็บ
ทำอะไรได้ไม่ได้ขอตั้งใคร
มันเป็นวันที่โปร่งใสนะข้างนอกเนี่ย นกเปล่งเสียงเพลงดอกไม้เบ่งบาน ในวันแบบนี้เด็กอย่างเธอ โจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้เหรอ
ประแจประแจพวง
สติภูมิเอาใหม่ใหม่ใหม่ทิ้ง
พวงประแจ
เอ๊ะตายตัวเอง
จิ้มเลยจิ้มจิ้มจิ้มโม่เลย ลงฮอนคู่ไป
เก็บปืน
I see your smiles.